นะคะกลับมาเจอกับจอยช่อง Joy Ca ค่ะ เป็นไงคะ วันนี้แม่ค้าแต่งตัวสวยนะคะ ไม่ใช่อะไรนะ ซื้อเสื้อผ้ามาแล้วไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ก็เลยเอามาแต่งให้แฟนคลับดูนั่นเอง ถ้าใครชอบแบรนด์ประมาณนี้นะคะ ก็คือ House of Harrow นะคะ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นชุดแบรนด์นี้ แบรนด์นี้เขาจะ ทำเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่า dupe นะคะ เรียกว่า dupe นะคะ จากแบรนด์ High End ดังๆ นั่นเองนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองลองหาซื้อมาใส่ดูแล้วกัน อ่ะโอเค คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปฉาชิ่งนั่นเองนะคะ คลิปฉาชิ่งนะคะคืออะไร คลิปฉาชิ่งเนี่ยเป็นการขายสินค้าของจอยใน eBay แล้วก็ Poshmark นะคะ จอยเป็นแม่ค้าออนไลน์นั่นเองนะคะ เป็นอาชีพของจอยนะคะ ที่จอยทำหารายได้ในอเมริกานะคะ ก็คือซื้อเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองนะคะ เป็นแบรนด์เอามาขายนั่นเอง โอเค เดี๋ยวจอยจะแชร์ให้ดูนะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะพิเศษจอยไม่เคยทำเลยนะคะ คลิปนี้จะแชร์เฉพาะสินค้าที่จอยขายได้นะคะ ราคา ห้าสิบ เหรียญ ขึ้นไปนะ เอออันนี้เป็นคลิปเฉพาะของเดือนสิงหานะคะนะเดือนสิงหาเท่านั้นนะคะที่จอยขายได้ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าจอยขายอะไรได้บ้างนะคะ ที่ได้เกินยอด ห้าสิบ เหรียญเนาะ มาตัวแรกเลยนะคะ แบรนด์นี้คือ Polo Ralph Lauren อันนี้เป็นของผู้ชายนะคะ จอยซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ หกสิบห้า เหรียญ อันนี้เป็นของมือสองเนาะ จอยอยากจะบอกอย่างนี้ ใครไปเจอที่เป็นลายตารางลาย plaid แบบเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นโทนสีไหนนะ ยิ่งเป็นโทนสีพาสเทล สีแดง สีเขียว สีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย เลือกซื้อมาขายได้ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรนะคะ แต่ถ้ายิ่งไปเจอแบรนด์เนี้ยยิ่งดี บางรุ่นเนี่ยขายได้เป็นร้อยเหรียญ แต่ว่าตัวเนี้ยด้านใต้รักแร้ค่ะ เออจะมีรอยสีเหลืองนะคะ จอยก็เลยขายได้ถูกลงนั่นเอง ต่อมาเป็นเสื้อ blazer นะคะ แบรนด์ J. Crew ลูกค้าไม่ต่อเลย ทำไมน่ารักอย่างนี้นะคะ ไม่ต่อเลยนะคะ เป็นโทนสีชมพู เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย หนังบาร์บี้นะคะ คือฮอตฮิตมากๆเลยนะคะ คนก็พยายามหาเสื้อผ้าที่เป็นสีชมพูเนี่ย ใส่กันประจวบเหมาะว่าตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตนะคะ โทนสีชมพูนั่นเองนะคะ แล้วจอยก็ไม่ได้ตั้งราคาแพงอะ่ะ แต่นี่เป็นของมือสองนะ เป็นของมือสองนะ ขายได้ ห้าสิบเก้า เหรียญ จอยซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ต่อมาเป็นคาร์ดิแกนนะคะ แบรนด์ Irene Fisher ซื้อมา ห้าเหรียญสี่สิบเก้า ขายไปที่ ห้าสิบห้า เหรียญ แล้วตัวเนี้ยเป็นตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ ต่อมาเป็นกางเกงแบรนด์ Free People นะคะ ปีนี้กางเกงอะค่ะ เราจะฮิตเป็นกางเกงทรงขาม้า ทรงขาบานกระบอกใหญ่ เราไม่ได้ฮิต skinny กันนะคะ ถ้าใครมีกางเกง skinny เนี่ย จะเห็นได้ว่าปีนี้จะขายค่อนข้างเงียบเลยนะคะ ต้องไปพยายามหาที่เป็นขาบานเอามาขาย ตัวนี้จอยซื้อมาจากร้าน ที เจ Maxx นะคะ ซื้อมา สิบเก้า เหรียญ จอยขายไปที่ ห้าสิบ เหรียญนะคะ ต่อมา Club Monaco เป็นเสื้อโค้ทนะคะ จริงๆตัวนี้จอยซื้อมาใส่ แต่ไม่มีโอกาสได้ใส่เลย ซื้อมา สิบเก้า เหรียญ เก้าสิบเก้า ขายไปที่ หกสิบห้า เหรียญตัวนี้ ต่อมา เอ่อ เป็นแบรนด์ เอ่อ Ramy Brook นะคะ อันนี้จอยได้มาจากร้าน ที เจ Maxx ซื้อตอนเดือนหนึ่งเลย ตอนต้นปีเลยที่เขาลดราคาป้ายเหลืองนะคะ ก็คือ Yellow Tag นั่นเอง ซื้อมา สามสิบเก้า เหรียญ จอยขายไปที่ เก้าสิบเก้า เหรียญ ลูกค้าไม่ต่อเลย ต่อมาเป็นแบรนด์ Johnny Was นะคะ เป็นกางเกงนะคะ โทนสีเขียว โทนสีเขียวสไตล์อย่างนี้นะคะ เราจะขายได้ช่วงหน้าฤดูต่อไป อย่างที่จอยเคยบอกว่าเราเป็นแม่ค้าขายสินค้าที่อเมริกานะ จอยไม่พูดถึงเมืองไทย ไม่พูดถึงประเทศอื่นนะคะ เพราะว่าจอยไม่รู้นะ ตอนนี้คือจอยทำค้าขายอยู่ที่บอสตันอเมริกา การขายเสื้อผ้าที่นี่นะคะ เป็นการขายเสื้อผ้าสี่ฤดูด้วยกัน เราจะมีช่วงเอ่อหน้าสปริงนะคะ หน้าซัมเมอร์ หน้า fall หน้า winter นะคะ ก็คือฤดูใบไม้ผลิ ฤดูหน้าร้อนนะคะ ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูหนาวนะคะ ที่เนี่ยการขายเสื้อผ้าคือมีสี่ฤดู เราเป็นแม่ค้า เราต้องขายเสื้อผ้าก่อนหน้าฤดูนั่นเอง คืออย่างน้อยอ่ะ สักหนึ่งเดือนก็ได้ไปหาสินค้าเตรียมตัวที่จะขายฤดูต่อไป แต่ว่าลูกค้าบางคนเนี่ยเขาก็ซื้อข้ามฤดูกันไปเลยนะคะ คือเขามองว่าถ้าเขาซื้อเสื้อผ้าที่มันไม่ได้อยู่ในช่วงเนี่ย ราคาจะถูก ราคาจะถูกนะคะ แล้วก็ไม่มีใครแย่งเขาซื้อด้วยนะคะ ส่วนมากหลายๆคนเขาก็จะเลือกซื้อก่อน เหมือนอย่างเห็นที่จอยเพิ่งขายตัวเสื้อเสื้อโค้ทไปใช่ไหมคะ คืออีกนานเลย อีกหลายเดือนเลยกว่าจะได้ใส่นะคะ แต่ลูกค้าเขาอาจจะเห็นว่าโอเค เออเขาชอบ ชอบทรง ชอบไซส์ สีได้ เออ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สภาพสินค้าดูดีอะไรเงี้ย เขาก็เลยตัดสินใจซื้อก่อน จอยก็เป็นเหมือนกันนะคะ เหมือนจอยเนี่ย จอยชอบแบรนด์ Lilly Pulitzer ใช่ไหมคะ จอยจะชอบใส่ช่วงหน้า หน้าร้อน หน้าซัมเมอร์ จอยก็จะไปเลือกซื้อที่เป็นช่วงหน้าหนาว เพราะว่าราคามันจะถูกเนาะ เพราะว่าคนเขาอยากปล่อยของออกไง เขาก็จะขายราคาถูกนะคะ สินค้าที่ไม่ได้อยู่ในช่วงหน้าขายนั่นเองเนาะ โอเค มาเข้าเรื่องต่อ ตัวนี้นะคะ Johnny Was จอยขายไปที่ เจ็ดสิบ เหรียญ ซื้อมาจากร้าน Marshalls นะคะ เออซื้อมา สามสิบเก้า เหรียญนะคะ เพิ่งซื้อมาเมื่อเดือนที่แล้วเองถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ ต่อมาเป็นเอ่อ Remy Brooks เหมือนกัน ขายไป เก้าสิบ เหรียญ จอยซื้อมา สามสิบเก้า เหรียญนะคะ ซื้อมาตอนเดือนหนึ่งปีนี้นะ ต่อมาเป็นแบรนด์ Irene Fisher เป็นทรงกางเกงของใหม่ ซื้อมา สิบสี่ เหรียญ เก้าสิบเก้า ขายไปที่ ห้าสิบ เหรียญค่ะ ต่อมาเป็นแบรนด์ Calvin Klein นะคะ อันนี้ซื้อมาแล้วขายได้เลย ซื้อมา เจ็ด เหรียญ เก้าสิบเก้า ที่ร้าน Goodwill ขายไปที่ ห้าสิบ เหรียญ เป็นของใหม่ อันนี้คือ House of Harrow แบรนด์เดียวกันกับที่จอยใส่อยู่เนาะ อันนี้เป็นผ้าลีนิน เป็นชุดเซ็ต เป็นเสื้อ crop top กับกระโปรงนะคะ ซื้อมา ยี่สิบหก เหรียญ ร้าน Marshalls ลดราคานะคะ ขายไปที่ แปดสิบเก้า เหรียญ ลูกค้าไม่ต่อเลย ต่อมาเป็นเอ่อแบรนด์ Calvin Klein นะคะ จอยซื้อมา สามสิบเก้า เก้าสิบเก้า ขายไปที่ ห้าสิบแปด เหรียญค่ะ จะเป็นผ้าหนังนะคะ ต่อมา Johnny Was ตัวนี้อยู่กับจอยนานมาก อยู่กับจอยนานมาก จอยซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ตอนที่เลือกซื้อมาเนี่ย เขาไม่ได้ลดราคาด้วยนะ เขาเป็นสินค้าของใหม่ที่เขาเพิ่งเอามาลงขาย เขาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ แล้วนะตอนนั้นจอยลองเช็คดู เอ๊ะ เช็คเขาขายกันตั้ง สามร้อย กว่าเหรียญแน่ จอยก็เลยเลือกซื้อมา พอเลือกซื้อมาเนี่ย ขายไม่ได้เลย ก็ลดราคาลงมาเรื่อยๆ ลดมาเรื่อยๆ จนลูกค้าต่อเหลือ สองร้อยสิบห้า เหรียญ จอยก็มาคำนวณ เอ๊ะ ถ้าเราขายไปเราได้กำไรเท่าไหร่ ก็น่าจะได้กำไรแบบ ยี่สิบสามสิบ เหรียญอะไรเงี้ย จอยก็เลยตัดสินใจขายไปนะคะ ดีกว่าเก็บของเอาไว้ถึงแม้ว่ามันจะไม่คุ้มกับการลงทุนของจอย จอยซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเนาะ จอยได้กำไร ยี่สิบสามสิบ เหรียญเนี่ย ถือว่าไม่คุ้ม ถือว่าไม่คุ้ม แต่จอยมองว่าจอยได้ขายสินค้าเก่าออกนะคะ แล้วก็ได้เงินกำไรขึ้นมาบ้าง ดีกว่าเก็บสินค้าเอาไว้เป็นสต็อกนั่นเองนะคะ ก็เลยตัดสินใจขายไปนะคะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ดีเนาะ ถ้าใครแบบไปเจอในราคาถูกอะค่ะ ก็ลองเลือกซื้อมานะ ต่อมาเป็น เอ็ม เอ็ม Laffer แบรนด์นี้แนะนำ แนะนำ แนะนำเลย ใครเจอให้เลือกซื้อเอามานะคะ ตัวนี้จอยได้มา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ เป็นของมือสองเนาะ จอยขายไปที่ ห้าสิบห้า เหรียญ ต่อมา House of ซี บี London นะคะ ตัวนี้ได้มา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป เจ็ดสิบ เหรียญนะคะ เป็นของมือสองแบรนด์นี้จะเป็นสไตล์แบบว่าชุดออกไปปาร์ตี้ตอนกลางคืนหรือชุดออกงานนะคะ ขายได้ทั้งมือหนึ่งมือสองเลยนะคะ แบรนด์นี้จอยก็แนะนำเนาะ ต่อมาเป็นกางเกงแบรนด์ Vince นะคะ ของใหม่จอยได้มาจากร้าน Marshalls เขาลดเหลือ สามสิบเก้า เหรียญ ขายไปที่ ร้อย เหรียญค่ะ ต่อมา เอ็ม เอ็ม La Fleur อีกแล้วนะ ตัวนี้จอยเพิ่งขายได้เลยนะคะ อันนี้ขายไปที่ ห้าสิบแปด เหรียญ จอยซื้อมา เจ็ด เหรียญ เก้าสิบเก้า ต่อมาแบรนด์นี้ แบรนด์นี้นี่คือ ถ้าเห็นกันแล้ว โอ้โห ทำไมขายได้เยอะจังเลยนะ แบรนด์นี้คือแบรนด์ Zara นั่นเอง เป็นผ้าซาติน จอยบอกแล้วว่าปีนี้ซาตินฮอตมาก แล้วแบรนด์ Zara เนี่ย บางรุ่นนะ ขายในช็อปอะราคาไม่แพง แต่ reseller เอามาขายกัน ราคาแพงกว่าในช็อป เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยเป็นรุ่นที่บล็อกเกอร์เขาใส่กันเยอะนะ พอบล็อกเกอร์เขาใส่กันเนี่ย คนก็จะฮิต คนก็จะฮิตก็จะตามหากันนั่นเองเป็นเหตุผลว่าทำไมนะคะ แบรนด์เนี้ยบางรุ่นถึงขายได้แพง ตัวเนี้ยขายไป แปดสิบห้า เหรียญ เป็นผ้าซาติน แล้วคือรูปที่จอยเอามาใช้เนี่ย เป็นรูปที่แบบบล็อกเกอร์ อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเนี่ยเขาใส่กัน แล้วคือมันออกมาสวย พอออกมาสวยปุ๊บเนี่ย พอเรามีรูปสวยเนี่ย ลูกค้าเนี่ยเขาไม่ต้องจินตนาการเยอะ เขาแค่มองดูรูป แล้วเขาก็ดูว่าสัดส่วนของเขาว่าเขาใส่ได้ เขาก็ซื้อไม่ต่อราคาเลยนะคะ ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ที่ร้าน Goodwill จอยขายไปที่ แปดสิบห้า เหรียญนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นกระเป๋านะคะ เป็นเหมือนกระเป๋าแบบเดินทางนะคะ เนาะ อันเนี้ยแบรนด์ Lilly Pulitzer ตอนแรกจอยได้มาตั้งใจว่าจะใช้เองว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะเอาไปเมืองไทยใช้เองนะคะ แต่พอเอามาเช็คกระเป๋าแล้วอะเป็นของใหม่ แต่ว่าไม่มีป้ายราคานะคะ ตรงด้านหน้ายังมีสติกเกอร์ติดติดอยู่ ด้านในคือไม่มีรอยผ่านการใช้งานอะไรมาเลยนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นสินค้าใหม่ จอยได้มาเพียงแค่ เก้าเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ จอยก็ยังบอกสามี ตอนแรกบอกสามีเนี่ยเดี๋ยวจอยจะเอาไปแบบว่าเอาไปเที่ยวใช้ในเมืองไทย เพราะว่ามีแผนจะกลับเมืองไทย แล้วแบบว่าจอยจอยก็มาเช็คดูว่าเขาขายกันประมาณร้อยกว่าเหรียญเลยเนาะ จอยก็บอกเขาว่าจอยเปลี่ยนใจแล้ว จอยไม่ใช้แล้ว จอยจะขาย ขายก่อน ขายเราก็ได้กำไรตั้งเยอะ เขาบอกเดี๋ยวจะดูซิว่าเมื่อไหร่จอยจะขายได้ แล้วหลังจากนั้นผ่านไปสามวัน จอยได้รับ offer ร้อยเหรียญ จอยตั้งไว้ร้อยยี่สิบเหรียญ จอยได้รับ offer ร้อยเหรียญนะคะ ก็เลยใบนี้ขายไปที่ร้อยเหรียญ จอยซื้อมาเก้าเหรียญเก้าสิบเก้านะ จอยก็พูดให้สามีฟัง เขาก็แบบตบมือให้จอยว่าโห จอยขายได้เยอะเลย จะบอกว่าใช่ เพราะว่าทุกอย่างก่อนที่เราจะขายเนี่ย จอยก็ต้องศึกษาดูก่อนว่าในร้าน eBay แล้วก็ Poshmark ลองดูร้านอื่นว่าเขามีสินค้าเหมือนเราเนี่ยเขาขายกันราคาเท่าไหร่นั่นเองนะคะ จอยก็จะเอามาเป็นไอเดียในการตั้งราคาของจอย การตั้งราคาของจอยเนี่ย จอยไม่ได้ตั้งแพงเกินไปหรือถูกเกินไป ส่วนมากจอยจะตั้งราคาเผื่อลูกค้าต่อ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยชอบต่อราคา ขอให้ได้ต่อราคาจะมากจะน้อยเนี่ย ขอให้ได้ต่อเหอะนะ ถ้าลดให้เขาเขาก็ซื้อกันนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นการการตั้งราคาของจอยเนาะ คือไปอ้างอิงกับสินค้าที่ขายไปแล้ว อ้างอิงกับร้านอื่นที่เขามีสินค้าเหมือนเรานั่นเอง นะคะ ต่อมา กางเกงตัวนี้คือสุดๆ ไม่เคยได้ ไม่เคยเจอ ไม่เคยรู้จักเลย ไปเดิน ที เจ Maxx แล้ววันนั้นไม่ได้ตั้งใจด้วย ไม่ได้ตั้งใจจะไปเลย คือไปส่งสามีปุ๊บ รู้ว่าสัปดาห์นั้นน่ะ น่าจะแบบเริ่มลดราคากันแล้วนะ ก็เลยเออลองแวะไป พอแวะไปปุ๊บ คือสินค้าราคาถูกมาก คือแบบ ห้าเหรียญ สิบเหรียญ สองเหรียญ อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเป็นแบรนด์ก็ลดราคาเยอะมากนะคะ จอยก็เลยไปได้ตัวนี้มา ลดเหลือแค่ยี่สิบเหรียญ ลดเหลือแค่ยี่สิบเหรียญ ตอนแรก ตอนแรกจอยเห็นลอง search เนาะ เขาขายกันประมาณร้อยเหรียญ แล้วพอเรามาเช็คจริงๆ อย่างที่จอยบอกเราจะต้องเช็คก่อนเนาะว่าสินค้าที่เหมือนเรามีอ่ะเขาขายกันเท่าไหร่ มีคนเขาขายไปแล้วอะ ร้อยแปดสิบเหรียญ ราคาร้อยแปดสิบเหรียญ แล้วเขามีหลายตัว แล้วเขาไม่ให้ต่อราคาด้วยนะ เจ้านี้ แล้วจอยก็ตั้งราคาร้อยแปดสิบ แต่จอยมาขายได้ใน Poshmark เนาะ มีคนเขาต่อมา ตอนแรกต่อมาเจ็ดสิบเลย จอยไม่ขาย จอยก็ offer เขากลับไป กลับไป ก็ offer กลับไปมาเรื่อยๆ จนมาตกลงขายอยู่ที่ร้อยสี่สิบเหรียญ ตัวนี้จอยซื้อมายี่สิบเหรียญค่ะ คือแบบสุดๆ สุดๆ มากเลยนะคะ คือขายได้แบรนด์นี้ก็เลยแบบจะจำอยู่ในสมองของจอยนะคะ ว่าถ้าไปเจอแบรนด์นี้ต้องหยิบอีกนะคะ แนะนำเลยนะคะ เป็นแบรนด์ใหม่สำหรับจอยเหมือนกัน ต่อมาเป็นกางเกงแบรนด์ Vince นะคะ อันนี้เป็นผ้าซาตินเนาะสำหรับสาวไซส์ใหญ่ร่างใหญ่ด้วย ซื้อมา สามสิบเก้า เหรียญนะคะ เออ Marshalls ลดราคา ขายไปที่ เจ็ดสิบสอง เหรียญ ต่อมา อันนี้คือ แอนเน่ ฟอนทาเน่ ถ้าจอยอ่านไม่ผิดเนาะ ลองดูชื่อละกันเนาะ แบรนด์นี้จอยได้มาจากร้าน Goodwill ซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ตัวนี้มีคนดูเยอะมาก offer เยอะมาก offer หรือแบบ ยี่สิบห้า เหรียญอะไรประมาณนี้จะ offer กันราคานี้แต่จอยตั้งใจว่าจอยอยากจะขายที่ ห้าสิบ ราคาจอยตั้งไว้ หกสิบ นะคะ ก็ offer ให้ลูกค้า ห้าสิบ ลูกค้าก็ตกลงซื้อในราคา ห้าสิบ เหรียญ ถ้าใครเจอแบรนด์นี้ก็ลองเลือกซื้อมา แล้วกันเป็นครั้งแรกของจอยนะคะ ที่จอยขายแบรนด์นี้ได้นะคะ ต่อมาเป็นแบรนด์ Boden ค่ะ แบรนด์ Boden อันนี้เป็นของใหม่ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ ห้าสิบ เหรียญ ต่อมาเป็นกระโปรงผ้าหนังแบรนด์ Jason Wu นะคะ ตัวนี้ถ้าจอยจำไม่ผิดนะ จอยน่าจะซื้อมาอยู่ราวๆที่ สิบเจ็ด เหรียญ สิบสองถึงสิบเจ็ด เหรียญประมาณนี้นะคะ ซื้อมาจากร้าน Marshalls นะคะ ตอนที่เขาลดราคา ขายไปที่ ห้าสิบ เหรียญนะคะ ต่อมาจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ ก็คือเป็นทรงกางเกง Johnny Was นั่นเอง เป็นผ้าซาติน ผ้าลายดอก กางเกงทรงขาบานเป็นพูออนแบบสวมขึ้นเนาะ ซื้อตอนลดราคาเมื่อเดือนที่แล้ว ถ้าจอยจำไม่ผิดเนาะ ซื้อมาอยู่ที่ สามสิบเก้า เหรียญ จอยขายไปที่ เก้ สิบเก้า เหรียญลูกค้าไม่ต่อเลยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นสินค้าทั้งหมดนะคะ ที่จอยเอามาแชร์ให้ฟังสินค้าที่จอยขายได้เกิน ห้าสิบ เหรียญขึ้นไป สินค้าในราคาถูกๆ หรือราคาปานกลางเนี่ยจอยไม่ได้แชร์ให้ดูแต่ว่าขายได้เยอะบอกเลยว่าเดือนนี้การขายของจอยขยับดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้วเยอะเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คนเขาเริ่มซื้อหาสินค้าที่จะใส่ช่วงหน้าฤดูต่อไปแล้วนั่นเองนะคะ ถ้าใครเป็นแม่ค้านะจอยแนะนำให้รีบหาสินค้ามานะ เดือนหน้าเดือนเก้าเดือนสิบเนี่ยจะเป็นเดือนที่เราจะกลับมาขายดีเหมือนเดิมเหมือนช่วงเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าที่ผ่านมานะคะ ก็รีบไปหาสินค้าเอามาขายกันนั่นเองนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของจอยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่จอยไม่เคยทำเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ ยังไงเนาะพยายามกดไลค์หรือคอมเมนต์ให้ช่องจอยหน่อยนะคะ ช่องจอยเนี่ยจะได้แบบเติบโตมากขึ้นนั่นเองนะคะ ยังไงจอยฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะอุดหนุน หรือว่าศึกษาวิธีการทำงานของจอยเนี่ย ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้ได้นะคะ สามารถเข้าไปศึกษาดูว่าจอยเนี่ย เวลาจอยโพสต์ลงสินค้าจอยถ่ายรูปแบบไหนนะคะ พวก description นะคะ จอยใช้คำอะไรบ้างนะคะ จอยมีรูปแบบในการโพสต์สินค้ายังไงนะคะ ก็สามารถเข้าไปศึกษาได้นั่นเองนะคะ แล้วถ้าใครเนี่ยอยากจะเริ่มขายสินค้าแล้วไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ ก็ทักมาได้นะคะ สามารถทักไปที่ Facebook Page ของจอยนะคะ ก็คือ Joy Ca นั่นเองสามารถสอบถามได้แล้วถ้าใครนะคะอยากจะแบบว่าเป็นเพื่อนกันนะ เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็ไปที่ลิงก์ Facebook ส่วนตัวของจอยก็ได้ แต่ว่า Facebook ของจอยเนี่ยรับรับเพื่อนเพิ่มไม่ได้แล้ว คือเต็มอัตราแล้วนะคะ ก็ไป follow กันได้นะ ส่วนมากจอยก็จะเป็นแบบว่าโพสต์ชีวิตประจำวันเรื่องส่วนตัวอะไรของจอยก็จะเป็น Facebook หลักของจอยนั่นเอง แต่ถ้าใครอยากจะเรื่องงานเรื่องทำงานนะ ก็ต้องไป Facebook Page นะคะ ก็คือ Joy Ca นั่นเองนะคะ โอเค ยังไงคลิปนี้แม่ค้าไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ